ถ้าคุณเป็นคนที่รักรถและรถคือเพื่อนคนสำคัญที่อยากดูแลให้สะอาดอยู่เสมอ 29 Shopping ชวนมาดูแลและรักษาความสะอาดให้กับพื้นรถไม่ให้คราบสกปรกทำให้คุณปวดใจ ด้วย COSMO ชุดถาดปูพื้นรถยนต์หนัง PU 3 มิติช็อปครั้งเดียวได้ถึง 5 ชิ้น พร้อมของแถมเพื่อคนรักรถอีกเพียบ ถาดปูพื้นรถยนต์ COSMO มีน้ำหนักเบา ติดตั้งง่ายง่ายผลิตจากหนัง PU ให้ความสัมผัสที่นุ่ม มีความยืดหยุ่น ดีไซน์เป็นแบบ 3 มิติไร้รอยต่อ โค้งเข้ากับที่วางเท้า มีขอบข้างยกสูง ช่วยให้สิ่งสกปรกไม่กระจาย หรือไหลซึมลงบนพื้นพรม และถาดรองฝั่งคนขับออกแบบให้มีแผ่นรองสแตนเลส เติมลุคความสปอร์ตให้กับภายในรถ แถมยังช่วยรองรับบริเวณส้นเท้า ขณะที่เรากำลังขับขี่ ส่วนการทำความสะอาดก็ง่ายมาก แค่ยกออกเทสิ่งสกปรกล้างน้ำแล้วเช็ดด้วยผ้าหมาดเท่านี้ก็กลับมาสวยงาม พร้อมใช้งานต่อได้แล้ว คนรักรถจะพลาดเป็นเจ้าของได้ยังไง รีบโทรมาซื้อเลยตอนนี้ที่เบอร์ 1495 ซึ่งคุณจะได้ COSMO ชุดถาดปูพื้นรถยนต์หนัง PU 3 มิติจำนวน 1 ชุด โดยมีให้เลือก 2 สี ทั้งสีดำสไตล์สปอร์ต หรือสีน้ำตาลสไตล์คลาสสิก ยังไม่พอ ดูแลรถต้องดูแลให้สุด เรามีของแถมเพิ่มให้อีกเพียบ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดูดฝุ่นภายในรถ 1 เครื่อง กระเป๋าจัดระเบียบหลังรถ 1 ใบ สายยางฉีดน้ำยืดหด 1 ชุด แปรงล้างรถ 1 อัน ไม้ปัดฝุ่น 1 อัน และผ้าไมโครไฟเบอร์อีก 5 ผืน ทั้งหมดนี้จากปกติ 4,640 บาท แต่เราให้จ่ายแค่ 1,290 บาทเท่านั้น จ่ายแค่นี้แต่ได้เยอะขนาดนี้ รีบซื้อเลย ย้ำเบอร์อีกครั้ง 1495 29 ช้อปปิ้งช็อปสนุกถูกใจได้ชัวร์